เป็นเมดเล่ที่ยาวมากนะคะ เพราะว่าพยายามรวบรวม เพลงทั้งหมดใน 10 ปีของเรานะคะ มาอยู่ในเมดเล่แต่จริงๆมันไม่หมดนะคะ ก็เลือกมาในแต่ละปีที่ทำนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะวันนี้ที่ InkWaruntorn ครบรอบ 10 ปีแล้วนะคะ ขอเสียงดังๆให้กับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังของอิงหน่อยได้ไหมคะ ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังก็ส่งเสียงให้ตัวเองได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ๆทุกคนนะคะที่ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้นะคะ ก็วันนี้เป็นวันแถลงข่าวของคอนเสิร์ตของอิงนะคะ เป็นคอนเสิร์ตครบรอบ 10 ปีนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ ของอิงนะคะ ก็ ชื่อคอนเสิร์ตว่า อะไรเดี๋ยวขอตั้งสติก่อน <coughs> ชื่อคอนเสิร์ตว่า Mama Presents InkWaruntorn 10 ปีว่าไม่เท่าตาเห็นคอนเสิร์ตค่ะ คือ เดี๋ยวเราคงจะมานั่งคุยรายละเอียดกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ คือที่ร้องไปเมื่อกี้มันจะแบบรวบรวมระหว่าง 10 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ แต่ว่าเพลงต่อไปที่จะเล่นเป็นเพลงที่ปล่อยไปในปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นเพลง ที่ขอบคุณทุกคนมากๆที่ทำให้การเปิดปีนี้ของ InkWaruntorn เป็นไปอย่างสวยงามมากๆสำหรับเพลงนี้นะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าสักวันฉันจะหายดีค่ะ บอกตามตรงฉันยังคิดถึงเธออยู่ ไม่รู้ลืมได้เมื่อไหรเวลาหมุนต่อไปแต่ทำให้ใจฉันยังเดินกลับหลังแม้ว่าเธอจะไม่อยู่แต่เรื่องราวยังคงชัดในหัวใจ สำหรับคนที่ใจมันแตกสลาย แค่ลืมตาก็ยากแล้วเธอรู้ไหม แต่สักวันฉันจะมองดวงดาวบนฟ้าได้แบบไม่เสียใจสักวันฉันจะนอนคนเดียวแล้วไม่ต้องร้องไห้แม้จะนานสักเท่าไรแต่เชื่อว่าสักวันฉันจะหายดี ในวันที่เธอนั้นหายไป อาจดูเหมือนว่าฉันนั้นไม่เป็นไร ใครจะ รู้ว่าข้างในความทรงจำไม่เคยเลือนหายยังท่วมหัวใจจนบอกช้ำแม้ฉันพยายามอยู่แม้ฉันยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร จะลืมเธอสักที สำหรับคนที่ใจนั้นแตกสลาย แค่ลืมตาก็ยากแล้วเธอรู้ไหม แต่สักวันฉันจะมองดวงดาวบนฟ้าได้แบบไม่เสียใจ สักวันฉันจะนอนคนเดียวแล้วไม่ต้องร้องไห้แม้จะนานสักเท่าไหรแต่ฉันว่าสักวันฉันจะหายดี ในวันที่เธอนั้นหายไป สำหรับคนที่ใจนั้นแตกสลาย แค่ลืมตาก็ยากแล้วเธอรู้ไหม แต่สักวันฉันจะมองดวงดาวบนฟ้าได้แบบไม่เสียใจ สักวันฉันจะนอนคนเดียวแล้วไม่ต้องร้องไห้แม้จะนานสักเท่าไหรแต่ฉันว่าสักวันฉันจะหายดี ในวันที่เธอนั้นหายไป แต่ฉันว่าสักวันฉันจะหายดี ในวันที่เธอนั้นหายไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้